วันที่น้องมดเปิดร้านแล้วก็ลงคลิปไปนะคะมีพี่ๆมาคอมเมนต์ว่าผัดหมี่โบราณน่ากินมากๆไม่ใช่แค่หน้าตาน่ากินนะคะ
ไม่
แล้วก็รสชาติอร่อยมากรสชาติไม่ต้องปรุงเลยค่ะ
รส
พอดีว่าน้องมดเคยไปงานเปิดร้านใหม่ของพี่และที่ร้านเขาก็เอาผัดหมี่นี้มาเลี้ยงค่ะน้องมดได้กินนะคะ
กุ๊ก
ก็เลยถูกใจรสเลยค่ะเปรี้ยวเผ็ดหวานกำลังดีเด็ก
ครบ
ๆ ก็ชอบกินกันมากๆน้องมดก็เลยสั่งทำมาเลี้ยงเด็ก
น้อง
ๆ ในหมู่บ้านได้กินกันค่ะ ซึ่งพี่ๆบางคนที่ได้กินนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่ายังไม่เคยกินแบบนี้ที่ไหนเลย และพี่ๆแมคโครนะคะ
และ
ก็บอกว่าอร่อยด้วยค่ะ เบิ้ลกันหลายจานเลยนะคะเด็กๆก็กินกันอร่อยเลยค่ะ
คะ
มีทั้งไอศครีมนะคะ แล้วก็ข้าวโพดอบเนยให้เด็กๆนะคะน้องมดก็เริ่มหิวแล้วค่ะ
ตัก
แต่ก่อนจะกินนะคะน้องมดก็จะกินไบโอมีตัวนี้ก่อน 15 นาทีช่วยน้องมดที่ทานเป็นประจำเลยค่ะ
ตัว
ก่อนอาหารทานเรียบร้อยแล้วนะคะ รอเวลาค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มกินกันเลยผัดหมี่โบราณอร่อยมากค่ะ
อืม
ไม่ต้องปรุงเลยครบรสยังค่ะ
ยัง
ผัดหมี่ในมือยังไม่หมดเลยนะคะ ก็กินไอศครีมต่อเลย แม้กระทั่งตอนนี้ที่น้องมดพากย์เสียงอยู่นะคะ ก็หิวผัดหมี่อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าโอกาสหน้านะคะ
ค่ะ
จะสั่งมาเลี้ยงเด็ก ๆ ในหมู่บ้านอีกนะเสร็จธุระจากที่ร้านเสร็จนะคะบ่ายมาน้องมดก็จะแวะมาที่นี่เลยเฟลค่ะ
เมื่อคะ เดอะ
มาเจอน้องๆ FC อีกแล้วน่ารักกันมากๆมาเจอพี่โน้ตนะคะ
แล้วก็
เจ้าของร้านวันนี้น้องมดก็จะมาทานข้าวด้วยค่ะอากาศดีมากค่ะ
บรรยากาศ
อากาศเย็นสุดๆไปเลยนี่ค่ะน้องมดก็ได้บัตรนะคะ
และ
เข้าร่วมงานโรแมนติกอาร์ตไปนะคะเดี๋ยวน้องมดจะเอามาให้พี่ๆ
สิ่ง
FC นี่แหละค่ะอาหารที่นี่ก็อร่อยค่ะ
ค่ะ
มากันหลายคนเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มกินอิ่มกันแล้วค่ะ เดี๋ยวจะต้องกลับกันแล้วนะคะ พอออกมาด้านนอกเท่านั้นแหละค่ะ อากาศลมเย็นมากนี่เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ ที่สวนผึ้งอากาศดีสุดๆไปเลยค่ะน้องมดจะบอกว่าสวนผึ้งนะคะ
ค่ะ
วิวทิวทัศน์บรรยากาศดีมากค่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาพี่ๆแวะมาเที่ยวกันได้นะคะ
ขาว
ไม่ไกลเลยค่ะ